ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ วันนี้ผมพามาเดินแถวคลองโอ่งอ่างนะ สะพานเหล็กนะครับตรงนี้ วันนี้ก็มาเดินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเช้าวันเสาร์ นี่ครับก็ยังมีตึกเก่าให้ดูอยู่นะ ประตูไม้เก่านะครับจั่วเก่าๆ วันนี้ก็ฝนก็ลงเม็ดนะครับ ฝั่งทางนู้นก็ขายของอยู่ ดูว่าเขาทำเป็น ที่เก็บของหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นตึกเก่าตึกแถวเก่านะครับ แถวคลองโอ่งอ่าง กุยช่ายสะพานหันนะครับฝั่งทางโน้นนี่ บ้านเก่าๆมุงสังกะสีนะครับ วันนี้พามาเดินเที่ยวนะครับคลองโอ่งอ่าง สะพานหันนะตอนนี้อยู่สะพานหัน ก็มีปลูกต้นไม้นะครับดู ต้นไม้ก็โตแล้วนะ ก็น่าจะสักปีกว่าเกือบ จะ2 ปีแล้วล่ะ ตรงนี้ก็คือสะพานภาณุพันธ์นะครับ มาดูตรงนี้นิดนึง ไปทางนู้นก็จะเป็น เมกาพลาซ่านะ ห้างเมกานะครับสะพานเหล็กพลาซ่า น้ำในคลองรู้สึกจะเป็นน้ำที่ เป็นน้ำมาจากทางเหนือนะครับผันมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา ออกสีขาวขุ่นนะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นใต้สะพานนะครับ ก็ดูสะอาดดีนะ สะพานภาณุพันธ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกวังบูรพา นี่คือถนนเยาวราชนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะมีผ้าใบมาติดให้ใหม่นะครับ โอ้มีร้านขายรองเท้านะ น่าสนมากเลย น่าจะเป็นรองเท้ามือสองนะครับ ใส่ออกกำลังกายนี่อย่างดีเลย ตอนนี้ก็เดินอยู่เดินมาทางนี้นะครับถนนเยาวราช นะครับนี่ โอ้โหตรงนี้ เขาเรียกถนนบริพัตรนะ ถนนบริพัตรนะครับนี่ โอ้โหตรงนี้ตึกเก่ามากเลย ดูสิ ทางด้านขวาจะเป็นเวิ้งนาครเกษมนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเวิ้งนาครเกษมนะ นี่ครับ ถนนบริพัตรจะมาจากทางวัดสะเกษนะ โอ้โหดูอิฐนะครับ ตึกแถวเก่า พี่ตรงนี้เขาเรียกเวิ้งนาครป่ะ
ใช่
อ๋อ
นี่แหละเวิร์กนครเกษม
นี่ ตึกนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่หมดแต่ฝั่งโน้นก็ใช่
อ๋อขอบคุณครับ เวิ้งนาครเกษมนะครับ โอ้โห เวิ้งนาครเกษมนะครับแต่เขาปิดนะ ไม่มีคนอยู่แล้ว ตอนนี้มันไม่มีคนอยู่แล้วนะครับก็มีคนดูแลนะเวิ้งนาครเกษมเนี่ย เขาย้ายออกกันหมดแล้วนะครับ เหมือนกับว่าเขาเวนคืนพื้นที่นะ ไม่ให้คนเข้ามาอยู่ คนที่อยู่ในนี้ทำมาหากินในนี้ก็ต้องย้ายออกนะครับ นี่ครับ มองเข้าไปข้างในก็ว่างเปล่านะ เป็นที่เอกชนแล้วนะครับตอนนี้ คนทั่วไปจะเข้าออกก็ไม่ได้แล้วนะ เวิ้งนาครเกษมนะครับ นี่ก็เป็นสี่แยกวัดตึกนะครับ ร้านก็มี โอ้ขายดี สี่แยกวัดตึกนะครับ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นถนนเยาวราชมาจากเยาวราชแหละ ด้านซ้ายก็เป็นถนนจักรวรรดินะครับ ทางขวาก็จะขึ้นสะพานปกเกล้า คือสี่แยกวัดตึกนะ ทางนู้นก็เป็นไชน่าทาวน์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านทองเล่งหงนะ หัวมุมพอดีนะร้านทองเล่งหง ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับพาเดินดูบรรยากาศ เวิ้งนาครเกษมนะครับที่อยู่เนี่ย แต่ก่อนร้านนี้ก็เป็นร้านขายเครื่องดนตรีนะ ครับ เบื้องนาครเกษมซอย 4นี่ครับเขาย้ายออกหมดแล้วนะ ส่วนใหญ่จะเป็นร้านขายเครื่องดนตรีนะแถวเนี้ย เขาจะพัฒนาให้เป็น ศูนย์การค้าหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับในอนาคตเนี่ยเขา เปลี่ยนเจ้าของแล้วนะครับ มี เอกชนมาเช่าต่อนะ ข้างหน้าตรงนู้นก็จะเป็นแยก SAB นะครับ เป็นตลาดคลองถมนะทางนู้น ตรงนี้ก็เป็นถนนจักรวรรดิ ไม่มีแล้วนะครับเวิ้งนาครเกษมวันนี้ผมก็พามาเดินเลาะดูนะ บรรยากาศรอบๆนะครับ ตามคำขอนะครับของเพื่อนๆขอไว้นะครับ ก็ย้ายออกกันหมดแล้วนะครับ ด้านในก็มีแต่ความว่างเปล่า ร้าน ขายเครื่องดนตรีขายนี่ก็เป็นร้านทองนะครับ ร้านทองนี่ก็ย้ายออกไป นี่คือแยก SAB นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะ เป็นตึก โบราณนะครับ นี่คือแยก SAB ทางนี้จะเป็นถนนจักรวรรดินะครับ ไปวัดตึกไป ปกเกล้านะครับ ส่วนไปทางนี้ก็จะเป็นถนนวรจักร หัวมุมตรงนี้ก็จะเป็นตลาดคลองถมนะ เนี่ยคลองถมหมดเลยฝั่งนี้นะ ก็เป็นถนนเจริญกรุงนะครับเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ลึกลงไป 20-30 เมตรนะ ทางด้านขวาก็จะเป็นตึกเก่าเหมือนกันนะครับนี่ ถนนเจริญกรุงนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตึกแถวเก่าๆนะ รีโนเวททาสีใหม่ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางเข้าอีกทางหนึ่งนะของเวิ้งนาครเกษม ก็ปิดนะครับ นี่ ร้านพวกนี้เขาก็ปิดกันหมดเลยอยู่ในเวิ้งนี้นะ โหเป็นเวิ้งที่ใหญ่นะครับผมเดินมานี่ ก็ไกลเหมือนกันนะ ถนนเจริญกรุงนะครับถ้าผมเดินไปทางนี้ก็จะไปทะลุออกคลองโอ่งอ่างเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พาเดินเที่ยวนะ ตามคำขอของเพื่อนๆนะครับ เวิ้งนาครเกษม โหนี่ตึกเก่า โคตรเก่าเลยนะครับนี่ น่าจะเป็น100 ปี100 กว่าปีแล้วเนี่ย ดูดิ ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกันนะครับก็เป็นตึกเก่าเหมือนกัน ตึกเก่าโบราณนะ ตรงนี้ก็ยังมี ร้านเพชรก็ยังเปิดอยู่นะครับ แล้วฝั่งทางนี้ก็เขาก็ยัง เปิดร้านกันอยู่นะครับ ก็เป็นร้านเพชรนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้างขายเพชร นี่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นตึกแถวเก่าทั้งนั้นเลย แถวนี้จะเป็นร้านขายเพชรนะครับ เวิ้งนาครเกษมนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยก็เป็นตึกแถวเก่า2ชั้นนะครับ โซนนี้นี่ก็ ทำสีใหม่นะ ทำสีมุงหลังคาใหม่นะครับนี่ นี่ซอยเจริญกรุงซอย9นะครับนี่ตรงนี้นะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเวิ้งนาครเขษมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนบริพัตร ก็จะไปออกเยาวราชนะครับ ถนนเจริญกรุงนะครับ ถนนเจริญกรุงนี่ก็ จะมาทะลุ มาจากแยกนี่ครับ แยกสามยอดนะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสามยอดนะ ที่เป็นตึกเก่าที่ทำสีใหม่เนี่ย นี่ก็คือคลองโอ่งอ่างนะครับ คลองโอ่งอ่างนี่ มาสุดตรงนี้นะครับ เขาปรับภูมิทัศน์ใหม่นะ เดี๋ยวจะเดินย้อนกลับมานะครับมาดู ริมคลองโอ่งอ่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาพวาดนะ นี่ครับ ก็จะเป็นตึกออกทรงเก่าๆโบราณนะครับนี่ ก็มีภาพวาดนะครับน่ารักน่ารัก นะ ฝั่งทางนู้นก็มีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับที่ผมมาถ่ายอยู่เนี่ย เวลาตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงนะครับแต่ก็ยัง ไม่มีแดดนะ ถ้าเป็นวัน หยุดนะถ้าปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเดินถ่ายรูปกันนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็น ซอยตรงนี้เล็กๆออกไปทะลุ เอาเวิ้งนาครเกษมนะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นสะพานเหล็กสแควร์นะครับฝั่งทางนู้นนะฝั่งตรงข้ามผม ก็มีวัยรุ่นมี นักเรียนนะครับมาพากันมาเดินเที่ยว มาถ่ายรูปกันนะครับ วันนี้ผมเดินฝั่งนี้คนเดียวนะ ก็จะเดินไปที่ถนน เยาวราชนะครับ ก็จะไปสิ้นสุดตรงนั้น ฝั่งทางนี้ก็ยังไม่ได้ทาสีใหม่นะ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตึกเก่าๆตั้งแต่สมัยโบราณนะครับน่าจะเป็น100 ปีได้นะครับ นี่ก็ขี่เวสป้านะครับ แขก ขายผ้าส่งผ้านะ ช่วงนี้อากาศเย็นสบายนะครับใครอยากจะมาเดินเที่ยวก็ มาได้นะครับตอนเย็นนี่น่าจะมีร้านค้าขาย ของกินนะผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดกันหรือยัง เพราะว่ามาตรการ ขายล็อกนี่ไม่รู้ว่าเขาให้เปิดถึงกี่โมงนะครับ สำหรับร้านอาหารหรือว่าร้านค้าทั่วไปนะ ตรงนี้ก็จะมีภาพวาดออก เป็นสีน้ำมันนะครับที่ เล่าเรื่องราวตั้งแต่อดีตนะครับ สามารถมาเดินถ่ายรูปมา ดูได้นะครับ คลองโอ่งอ่างนะครับ วันนี้ก็มาเดินเลาะเก็บบรรยากาศมาฝาก เพื่อนๆพี่น้องกันนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านหม้อนะครับนี่ ดูเป็นรูปหม้อนะเนี่ย แถวปากคลองหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานหันนะครับนี่ ก็มีพระบิณฑบาตนะครับวิถีชีวิตแบบไทยๆ ตรงนี้ก็เป็นเวิ้งนาครเกษมนะครับนี่เขาก็ มา ทำไว้เหมือนกันนะครับ เวิ้งนาครเกษมเมื่อกี้ผมก็พาไปเดินดูแล้วนะครับโอ้โห ตึกข้างในนี่เก่ามากเลยนะครับแต่เขาไม่ให้เข้าไปข้างในนะครับ มาทางนี้ก็จะเป็นถนนเจริญกรุง สะพานภานุพันธ์นะครับเหมือนเดิม ก็ถือว่าเล่าเรื่องราวนะครับเป็นภาพวาดเล่าเรื่องราว ในอดีตที่ผ่านมานะครับให้ เราได้ มาดูกันนะครับ นี่ ก็มาแยกวังบุรพานะครับ น้ำในคลองก็ดูไม่มีขยะนะ ดูสะอาดตาดีแต่ว่าน้ำก็จะเป็นสีขาวขุ่น ก็มาที่เวิ้งนาครเขษมนะครับตรงนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวผมก็จะข้ามไปฝั่ง นี่คือตึกแถวเก่านะครับ เวิ้งนาครเขษม ซอยนี้ก็มีของขายเยอะเหมือนกันนะ พาเดินดูในซอยนะครับ ไปทะลุออกซอยหัวเม็ดนะ ไม่รู้ อุ๊ยโทษครับ ก็เดินมาออกที่ตลาดสะพานหันนะครับตรงนี้ ที่เขาเป็นทางถนนคนเดินที่ไปออกสำเพ็ง เดินไปเรื่อยๆก็ทะลุถึงเยาวราชเลยนะ นี่นะครับ
เปล่าเขียน70ไม่รู้อะไร
โอ้โห ดูบ้านหลังนี้สิ ไม้ทั้งหลังเลยสังกะสีนี่ แดงเก่าเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลาไปก่อนนะครับ สำหรับการพาเดินดูแถวสะพานหันเบิ้งนาครเขษมนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืม กดติดตามช่อง Bao rin ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ